เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจกันนะครับว่าอาการแบบไหนเนี่ยเป็นอาการของโรคหวัด โรคภูมิแพ้ หรือโควิด สิบเก้า กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเกิดมีอาการไข้ปวดหัวตัวร้อน ปวดเมื่อยตามตัวเนี่ยนะครับ เราก็คงจะมีความกังวลนะครับว่าเราเนี่ยเป็นอะไรกันแน่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยคุณหมอจะมาไขข้อข้องใจตรงนี้ให้เราได้ทราบกันนะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ แพทย์หญิงลินน่างามตระกูลพาณิชย์ ผู้อำนวยการศูนย์โรคภูมิแพ้และหอบหืด โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าโรคภูมิแพ้ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่และโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็เป็นโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ จึงมีอาการแสดงคล้ายกันได้นะครับ โดยโรคภูมิแพ้นั้นเกิดจากการตอบสนองของร่างกายที่ไวต่อสารก่อภูมิแพ้มากกว่าปกตินะครับ จึงทำให้เกิดอาการผิดปกติกับอวัยวะที่สัมผัสสารก่อภูมิแพ้นั้นๆ อาการของผู้ป่วยโรคภูมิแพ้จะเกิดตามอวัยวะที่มีการอักเสบจากการกระตุ้นของสารก่อภูมิแพ้ ได้แก่ผื่นคัน คัดจมูก จาม มีน้ำมูก คัดจมูกไปจนถึงไอ หอบ แน่นหน้าอก หายใจไม่คล่องเป็นต้นนะครับ ส่วนคำถามที่ว่าคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดมากกว่าปกติหรือไม่ ตรงนี้เนี่ยคุณหมอได้ตอบว่าไม่ได้มีความเสี่ยงมากกว่าปกตินะครับ แต่หากดูแลป้องกันตัวเองไม่ดีพอนะครับ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ ฉะนั้นจึงควรดูแลตัวเองหลีกเลี่ยงจากสิ่งกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ รวมไปถึงการใช้ยาตามแพทย์สั่ง ล้างจมูก พ่นยาจมูก เพื่อป้องกันไม่ให้อาการกำเริบนะครับ ขณะที่ไข้หวัดเนี่ยนะครับ เป็นโรคติดเชื้อที่พบได้บ่อย เกิดจากการติดเชื้อไวรัส ซึ่งมีหลายสายพันธุ์ และมักพบในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลง ความรุนแรงของโรคเนี่ยไม่มาก และสามารถหายได้เองภายในไม่กี่วันนะครับ อาการของโรคหวัดก็ได้แก่คัดจมูก น้ำมูกไหล ลักษณะใส มีเสมหะ จาม เจ็บคอ เสียงแหบ อาจมีอาการไข้ต่ำๆ ปวดศีรษะเล็กน้อย ในผู้ใหญ่อาการจะน้อยมาก อาจมีแค่คัดจมูก น้ำมูกไหล ยกเว้นผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคทางเดินหายใจนะครับ มักเป็นไม่เกิน สองถึงห้า วัน แต่อาจจะมีน้ำมูกไหลนาน สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ ส่วนไข้หวัดใหญ่เนี่ยเกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซา ซึ่งแบ่งเป็นตามฤดูกาล อาการสำคัญของไข้หวัดใหญ่ก็คือมีไข้สูงติดกันหลายวัน มีอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ไอแห้งๆ จาม เจ็บคอ บางครั้งเนี่ยมีน้ำมูก ซึ่งอาการจะคล้ายกับการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่อนข้างมาก แต่ที่แตกต่างกันก็คือมักไม่มีอาการทางเดินหายใจส่วนล่าง คือหายใจลำบาก แน่นหน้าอกร่วมด้วยนะครับ สำหรับอาการของผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยจะเริ่มจากอาการไข้ รู้สึกเมื่อยล้า มีอาการไอแห้งๆ หายใจได้ลำบาก บางครั้งอาจมีอาการเจ็บคอ ทั้งนี้โรคนี้สามารถหายได้เอง โดยรูปแบบของการรักษาเป็นไปตามอาการที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลนะครับ เนื่องจากไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่หรือภูมิแพ้ เป็นโรคที่เคยเกิดขึ้นแล้ว และร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่ง แต่โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ร่างกายมนุษย์ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน ทำให้เวลาที่เชื้อเข้าไปในร่างกายในระบบทางเดินหายใจ เชื้อโรคจะลามไปสู่ปอด ส่งผลให้เกิดอาการปอดบวม ปอดอักเสบได้มากกว่าไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่และภูมิแพ้ และโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอย่างผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวนะครับ อย่างไรก็ตามทั้งสามโรคนี้สามารถป้องกันด้วยการล้างมือบ่อยๆ ไม่เอามือไปสัมผัสหน้าตา เลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ไม่ไปในพื้นที่ที่มีคนแออัดในช่วงที่มีการระบาด เว้นระยะห่าง ในผู้สูงอายุและเด็กควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการให้ความรู้นะครับ โดยแพทย์หญิงลินน่างามตระกูลพาณิชย์ ผู้อำนวยการศูนย์โรคภูมิแพ้หอบหืด โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของอาการของโรคหวัดภูมิแพ้และโควิด สิบเก้า นะครับ ที่จะมีลักษณะอาการที่คล้ายๆกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ